สุดยอดฝีมือเปิดเจ็ดนักแสดงหญิงกับบทนางร้ายที่หลายคนไม่มีวันลืม เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถกันสุดๆ แถมยังตีบทแตกกระจุยกับบทนางร้ายที่ทำเอาหลายคนนั้นชังกันทั้งประเทศ แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 7 เจนิส เจนิสตา ต้องยกให้เป็นนางร้ายสุดฮอตในตอนนี้ไปเลยสำหรับสาวเจนิสที่เธอนั้นก็โด่งดังอย่างมากจากบทนางร้ายหลายต่อหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเมีย 2018 สามีสีทอง และ Club Friday The Series ตอนรักมักง่าย และล่าสุดเธอก็ได้ฝากตำนานบทใหม่ไว้ในละครเรื่องเพลงบินใบงิ้ว ที่ฟาดแรงใส่รุ่นท็อปจนหลายคนนั้นแห่แชร์กันสนาน เรียกได้ว่าโดนใจคนดูทั้งประเทศเลยทีเดียว อันดับ 6 ใบเฟิร์นอัญชสา นางเอกสาวหน้าสวยคนนี้ที่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนนั้นไม่มีวันลืม กับบทบาทคาราไมในเรื่องกับดักเสน่หา ที่ถือได้ว่าเป็นบทบาทแจ้งเกิดของสาวใบเฟิร์นเลยก็ว่าได้ เพราะเธอนั้นก็เล่นร้ายได้ดีแบบสุดๆ จนทำคนดูนั้นอินไปตามๆกัน และยังคงจดจำบทบาทนี้ของเธอมาจนถึงตอนนี้ และส่งผลให้เธอนั้นได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกในเวลาต่อมา อันดับ 5 ยาย่าอุรัสยา นางเอกสาวแถวหน้าของเมืองไทย ที่หลายคนนั้นถึงกับต้องยกนิ้วให้ กับการได้รับบทบาทสุดหินครั้งแรกในชีวิต กับเรื่องกิ่งกาสะลอง ที่ได้รับบทเป็นฝาแฝดยังไม่พอ ยังต้องเล่นร้ายในบทบาทของอีนายสองปีบหญิงสาวผู้เอาแต่ใจ จนหลายคนนั้นยังคงพูดถึง และเอามาทำเป็นมีมใช้กันในโซเชียลมาจนถึงตอนนี้ ซึ่งทุกคนต่างก็ชื่นชมสาวยาย่าไม่น้อย กับการแสดงบทบาทนางร้ายในครั้งนี้เลยล่ะค่ะ อันดับ 4 แพรพิชาภา ถือได้ว่าเป็นนางร้ายแถวหน้าของวงการไปโดยปริยายสำหรับสาวแพรที่ฝากฝีมือชั้นเยี่ยมไว้ในบทบาทของพี่ไรจากละครเรื่องกงกรรมที่หลายคนนั้นต่างหมั่นไส้กันไปทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะสาวแพรก็ทำได้ดีอย่างมาก และกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากบทบาทพี่ไรเลยก็ว่าได้ เลยทำให้เธอนั้นได้รับบทดีๆมากมาย มาให้ได้ชมกันจนถึงตอนนี้เลยนั่นเอง อันดับ 3 จุ๋ยวรัทยา นางเอกสาวแถวหน้าของเมืองไทยที่เรื่องความสามารถนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะเธอก็รับมาแล้วทุกบทบาท รวมไปถึงบทบาทของนางร้าย ที่ได้ฝากฝีมือไว้ในละครเรื่องสามีตีตา กับบทสายน้ำผึ้งเมียน้อยสุดร้ายกาจที่ไม่มีใครลืมลง และถือได้ว่าเป็นบทแจ้งเกิดของสาวจุ๋ยในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ เพราะก็ทำให้หลายคนชื่นชมเธอมาจนถึงตอนนี้เลยนั่นเอง อันดับ 2 ชมพู่อารยา ซุปตาตัวแม่ของวงการที่ครั้งหนึ่งก็เคยฝากฝีมือไว้ให้คนไทยจำไม่ลืม กับบทบาทฟ้าหรือเลยาในละครสุดโด่งดังเรื่องดอกส้มสีทอง ที่กลายเป็นกระแสฟีเวอร์อย่างหนักในช่วงปี 2554 และถูกนำประโยคฮิตจากในละครอย่างฟ้ารักพ่อมาใช้กันจนถึงตอนนี้ ซึ่งการันตีได้เลยว่าบทบาทของฟ้าหรือเลยายังไม่เคยถูกลืมไปจากใจของคนไทย และก็ยังส่งผลให้เธอกลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์จนถึงตอนนี้ด้วยล่ะค่ะ อันดับ 1 อั้มพัชราภา นางเอกเบอร์หนึ่งของวงการบันเทิงไทย ที่หลายๆคนก็ยังคงจดจำว่าเธอนั้นเคยรับบทนางร้ายมาแล้ว กับบทบาทของออนอินในละครสุดฮิตเรื่องเมียหลวง จนกลายเป็นละครที่โด่งดังอย่างมากในช่วงปี 2552 ซึ่งสาวอั้มก็ทำได้ดีสมกับเป็นนักแสดงที่มากความสามารถทำเอาคอละครนั้นอินไปทั่วบ้านทั่วเมือง และยังถูกพูดถึงกับบทบาทนี้แบบที่ว่าจำไม่ลืมกันเลยทีเดียว